สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุล คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ช่วงที่มีดาวขยับย้าย 13-29 กุมภาพันธ์ แต่ว่าผลของดาวบางดวงก็ยังคงมีความต่อเนื่องไปถึงกลางเดือนมีนาคม และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นตีความจากลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามีความใกล้เคียงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ราศีคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนโดยประมาณนะคะ การตีความของเราจะพยายามไล่เลียงไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการฟัง และบางช่วงนะคะก็จะมีเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับดวงดาว เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพื่อให้คุณรู้ที่มาที่ไปของการตีความ เริ่มจากดาวอังคารนะคะ จะย้ายก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ มีผลไปถึง 15 มีนาคม การขยับของดาวก็หมายถึงมีการขับเคลื่อน เป็นดาวที่เกี่ยวกับการเงินค่ะ เพศตรงข้าม คนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยในชีวิต ไม่ว่าจะสถานะไหน จะต้องเข้ามามีบทบาทอะไรกับคุณบางอย่าง ตามด้วยดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ย้ายพร้อมกันวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เป็นดาวประจำตัวเข้ามากุมร่วมกับดาวการเงิน อยู่ในภพพันธุ ตรงนี้นะคะเข้ามาขยายความเพิ่มเติมได้ว่า เรื่องในบ้านคนในครอบครัวจะเข้ามามีอิทธิพลกับพวกคุณโดยตรงค่ะ โดยเฉพาะนะคะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องเงินเรื่องทอง กิจการห้างร้านในกงสี และถ้าจะให้มองลึกลงไปอีกนะคะ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการตีความ หลักๆแล้วนะคะ ก็จะมาจากดาวคู่ศัตรูค่ะ ของทั้งดาวเสาร์แล้วก็พระราหูนะคะ ฉะนั้นก็จะมีทั้งเรื่องที่ดี และสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์ค่ะ และสิ่งที่เพิ่งมีผลกับคุณเลยนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัส กลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะ ฉะนั้นอานิสงส์ที่ดีก็จะกลับมาส่งผลได้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกัน ตอนนี้ดาวยังคงอยู่ในภพปัตตนิ เล็งลัคนานะคะ ส่งกำลังถึงผู้คุณโดยตรง โดยเฉพาะตำแหน่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นราชาโชคยังได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ ถือว่ามีความแข็งแกร่งมากค่ะ ไม่ธรรมดา อย่างน้อยนะคะ ก็จะช่วยลดทอนกำลังในทางลบของทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูได้ด้วยส่วนหนึ่ง จะมากจะน้อยอย่างไงก็ต้องมีค่ะ แล้วก็กลับมาส่งเสริมพวกคุณนะคะ ในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อพบปะผู้คน มีการเข้ากลุ่มเข้าสังคมมากขึ้นค่ะ มีการไปมาหาสู่กัน คุณลองสังเกตดูเองได้นะคะว่าปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กัน จะมีเหตุให้คุณจะต้องไปที่นั่นที่นี่นะคะ จะต่างจากช่วงปลายปีที่ผ่านมา รวมไปถึงนะคะ ปัญหาต่างๆที่มีความค้างค้างที่สะสมกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆถูกสะสางคลี่คลาย มีเหตุผลเดียวเท่านั้นค่ะ ที่บางส่วนนะคะ คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ในด้านที่ดี ในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้นะคะ ก่อนที่ดาวจะย้าย นั่นเป็นเพราะว่าทักษะจรของดาวพฤหัสคุณเสีย หรือว่าเป็นกาลกินีนะคะ คุณความดีที่คุณควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และสำหรับสถานการณ์ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ อยู่ในภพพันธุ เป็นบ้านของดาวเสาร์ค่ะ ตอนนี้มีดาวกุมร่วมกัน2ดวงนะคะ ดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์ สิ่งที่เหมือนกันของดาว2ดวงนี้นะคะ ก็คือจะไม่ค่อยถูกชะตา ไม่ค่อยกินเส้นกับดาวเสาร์เจ้าของภพเรือนค่ะ เจ้าของบ้านนะคะ คุณจะได้ยินว่าเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ฉะนั้นตรงนี้นะคะ บอกให้รู้ว่าจะทำอะไรในบ้านของดาวเสาร์มันจะต้องมีเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามาได้เหมือนกัน ทั้งหมดที่พูดมานี้เป็นเพียงแค่ภาพรวมแบบกว้างๆเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันค่ะ จากลักษณะนิสัยแล้วก็คุณภาพของดาวแต่ละดวง และสำหรับดาวอังคารนะคะ จะย้ายเข้ามาส่งผลก่อน คุณภาพของดาวในที่นี้นะคะ ยังคงส่งผลดีต่อเนื่อง ในตำแหน่งนี้เป็นมหาอุด ซึ่งหมายถึงดาวมีความแข็งแกร่งในตัวเอง ดาวอังคารนะคะ เป็นตัวแทนมาจาก2ภพเรือน ภพปัตตนิ ซึ่งหมายถึงคนที่คุณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรัก เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านาย ลูกค้า คู่หุ้นส่วนอื่นๆในชีวิตของคุณ แต่ว่าจะเน้นไปกับคนที่มีคุณมีส่วนได้ส่วนเสียเท่านั้นนะคะ และให้น้ำหนักไปที่เพศตรงข้าม และอีกหนึ่งภพเรือนนะคะ ก็คือภพกดุมภะ ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินผลประโยชน์ รายรับรายจ่ายนะคะ คนที่ทำงานหรือว่ามีผลประโยชน์อยู่ในกงสีของครอบครัว ช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีผลประโยชน์เข้ามาดีต่อเนื่องค่ะ อาชีพการงานทั่วไปก็ถือว่ายังมีความมั่นคงนะคะ งานจะมีเข้ามาให้ทำต่อเนื่องไม่ขาดค่ะ มันก็จะส่งผลต่อเนื่องไปถึงเรื่องของการเงินของคุณด้วยนะคะ ก็จะมีทิศทางไปในทางที่ดีเช่นกัน เรื่องของความเหนื่อยความยากไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อยู่ในบ้านของดาวเสาร์ไม่มีนะคะที่จะไม่เหนื่อย ไม่ใช่ว่าจะได้กันมาแบบง่ายๆ คุณก็จะต้องใช้ความพยายามให้เต็มที่เต็มกำลังความสามารถด้วยเหมือนกัน แค่ว่าคุณจะไม่เหนื่อยเปล่าเท่านั้นเองค่ะ เป็นช่วงที่จะทำมากได้มาก และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ คนที่มีทรัพย์สินมรดก มีบ้าน มีคอนโด มีที่ดิน กิจการของครอบครัว มันจะมีลาภผลบางอย่างจากสิ่งเหล่านี้ด้วยค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ทันยุคทันสมัยตามเศรษฐกิจบ้านเมืองด้วยค่ะ ช่วงนี้การขายอาจจะขายได้ยาก คุณลองปล่อยให้เช่านะคะ หรือไม่จะรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีเกณฑ์ของลาภผลบางอย่าง จากทรัพย์สินมรดกหรือว่ากิจการที่คุณสืบทอดกันมาจากอดีต คุณลองหาช่องทางมองให้ออกนะคะ ว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหน ฉะนั้นนะคะเรื่องของการเงินรายรับเราจะให้น้ำหนักไปในทิศทางที่ดี ส่วนเรื่องของคนคู่หุ้นส่วนคู่ครองเพื่อนร่วมงานหัวหน้าเจ้านายเพศตรงข้าม จะว่าไปนะคะดาวที่เป็นตัวแทนของสิ่งเหล่านี้เขามีความแข็งแกร่ง ตรงนี้มันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีนะคะทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เพราะว่าความแข็งแกร่งของเขานะคะสามารถที่จะช่วยส่งเสริมคุณได้แล้วก็กดดันคุณได้ในเวลาเดียวกัน คุณลองสังเกตดูน้ำหนักนะคะว่าให้ทิศทางไปในทางไหน ถ้าไปในทางที่ส่งเสริมคุณ ทำอะไรร่วมกับเขานะคะตอนนี้ให้เขาออกหน้าไปเลยค่ะให้เขาตัดสินใจให้เขาเป็นผู้นำเพราะว่าเขาจะมีพลังในการขับเคลื่อนที่ดีมากกว่าคุณ แต่ว่าถ้าทิศทางมันเป็นไปในทางที่เอาเปรียบนะคะเข้ามากดดันเข้ามาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันกับคนในครอบครัว ตรงนี้ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมืออีกรูปแบบหนึ่งค่ะ เราไม่สามารถขยายความได้หมดทุกสถานะนะคะในที่นี้เราจะเลือกมา1สถานะ เอาสังคมในที่ทำงานละกันค่ะ เพื่อนร่วมงานคู่หุ้นส่วนหัวหน้าเจ้านายลูกค้า ในกรณีที่เขาใช้ความแข็งแกร่งเข้ามากดดันพวกคุณนะคะ ถ้าเป็นคู่หุ้นส่วนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน จากที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจตอนนี้คุณอาจจะต้องเข้ามามีส่วนในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญให้มากขึ้นค่ะอย่าไว้ใจ โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้อง และถ้าเป็นหัวหน้าเจ้านายนะคะช่วงนี้พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น และยิ่งถ้าเป็นลูกค้านะคะช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะเจอลูกค้าไม่น่ารักสักเท่าไหร่ค่ะ ยิ่งต้องรักษามาตรฐานสินค้าแล้วก็บริการให้ดีไว้นะคะ และถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานพยายามเว้นระยะห่างไว้หน่อยค่ะอย่าปล่อยให้เขาเข้ามาก้าวก่ายงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวของคุณมากจนเกินไป ที่เรายกตัวอย่างมานี้นะคะมันมีความเป็นไปได้ทั้งในด้านบวกแล้วก็ในด้านลบ ขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณจะเจอกันในรูปแบบไหนต้องมีทั้งสองด้านค่ะ ไม่สามารถที่จะดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวได้นะคะ บางคนเพื่อนร่วมงานดีหัวหน้าเจ้านายอาจจะไม่น่ารักหรือว่าเรื่องในครอบครัวก็อาจจะไม่โอเคกับคุณนัก เราทำได้แค่ให้แนวทางหรือว่าวิธีการรับมือได้แค่บางส่วนนะคะ คุณสามารถเอาหลักเกณฑ์นี้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพวกคุณแต่ละคนได้เลย ดาวอังคารนะคะจะอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็มีผลไปถึง15มีนาคม สำหรับดาวศุกร์นะคะจะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวอังคารวันที่13กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันค่ะ เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สิ่งที่จะทำให้สะดุดหรือว่ามีความยากบางอย่างแทรกเข้ามาได้บ้างนะคะก็จะไม่ต่างอะไรกับดาวอังคารเพราะว่าอยู่ในบ้านของดาวเสาร์นะคะโดยเฉพาะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของคุณ ตรงนี้คุณลองนึกภาพตามเรานะคะ เหมือนว่าคุณได้เข้าไปอยู่ในที่ที่เจ้าของบ้านเขาไม่ค่อยเป็นมิตรกับคุณสักเท่าไหร่ค่ะความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะคะตรงนี้พวกคุณน่าจะพอมองภาพออกกัน ในที่นี้นะคะมันเป็นไปได้ทั้งสังคมที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน ในส่วนของดาวศุกร์นะคะเราจะเน้นไปในเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านแล้วก็คนในครอบครัวกันบ้างค่ะ และสิ่งสำคัญที่จะลืมกันไม่ได้เลยนะคะก็คือมาตรฐานของดาวประจำตัวของคุณเป็นอุดมเกณฑ์ ถือว่าตัวคุณเองนี่มีพลังนะคะมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองไม่น้อย และนี่ก็คือสิ่งสำคัญเลยค่ะที่จะเป็นตัวบ่งบอกทิศทางความเป็นไป ถือว่าถ้าคุณมีปัญหานะคะมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับคนในครอบครัว ก่อนหน้านี้นะคะเสียงของคุณอาจจะไม่ค่อยมีน้ำหนัก หรือไม่ก็จะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามมาตลอดนะคะ เราบอกได้เลยค่ะว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของคุณแข็งแกร่ง อยู่ในบ้านของดาวคู่ศัตรูก็ตามนะคะแต่ว่าคุณจะสามารถกลับมาเป็นผู้นำได้ หรืออย่างน้อยนะคะคุณอยากจะทำอะไร การต่อสู้เพื่อตัวคุณเองลุกขึ้นมาทำเลยค่ะในช่วงเวลานี้ เพราะว่าครอบครัวของคุณนะคะมีดาวตัวแทนเป็นดาวเสาร์ก็ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณมากพอสมควรค่ะ มันเป็นไปได้ทั้งในด้านที่ดีและเสียนะคะมันขึ้นอยู่กับดาวเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วย คือถ้าดาวเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดของคุณดีนะคะเรื่องของทรัพย์สินมรดกจากครอบครัวก็จะมีไม่น้อยค่ะ แต่ว่าถ้าดาวเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดของคุณเสียนะคะภาระหนี้สินหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ก็จะมีไม่น้อยเช่นกัน ในบรรดาพวกคุณก็จะต้องมีทั้งสองสถานะ และดาวศุกร์นะคะนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งเป็นตัวแทนที่เกี่ยวกับเรื่องของความห่างเหินการพลัดพรากมรดกโรคภัยไข้เจ็บการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดน เกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางช่วง 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 8 มีนาคมนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หรือว่าย้ายถิ่นฐานที่อยู่กับบ้านกับภูมิลำเนา จะเดินทางไปหรือว่าจะเดินทางกลับก็ได้ค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาที่เกี่ยวกับคดีความเรื่องของทรัพย์สินมรดก ตรงนี้คุณมีโอกาสชนะนะคะจะได้ตามสิทธิ์ที่คุณควรจะได้แต่มันอาจจะต้องแลกมากับการที่จะต้องผิดใจกันกับญาติพี่น้องบางคน ภาพรวมมันจะเป็นลักษณะที่ว่านะคะปัญหามันจะมีรอคุณอยู่แล้วค่ะเนื่องจากเป็นบ้านของดาวเสาร์ซึ่งเขาจะไม่ส่งเสริมกับดาวประจำตัวของคุณ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะดาวประจำตัวของคุณแข็งแกร่ง คุณสามารถเอาชนะอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ได้ หลักการมีอยู่แค่นี้เลยค่ะเพราะว่าการขยายความของเรานะคะมันไม่สามารถขยายความให้ได้ตรงกับทุกคนได้ เราอยากให้คุณเอาหลักการนี้นะคะไปเปรียบเทียบกับเรื่องของพวกคุณได้เลย ตรงนี้เราจะเน้นไปเฉพาะเรื่องที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เพราะว่าการกุมร่วมกันของดาวสองดวงนี้นะคะมันต้องมีเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าถ้าคุณช่วยเหลือญาติพี่น้องให้หยิบยืมเงินไปนะคะช่วงนี้คุณลองติดตามถามไถ่ดูค่ะ อย่างน้อยก็น่าจะมีสัญญาณที่ดีเข้ามาให้เห็นได้บ้าง จะมากจะน้อยอย่างไงนะคะก็เรียกคืนกลับมาก่อน เกณฑ์ของการที่คุณจะเอาทรัพย์สินมรดกไปแปรรูปก็ได้นะคะ เช่นว่าจำนอง ยังไงเราก็จะให้น้ำหนักไปในทางที่คุณจะยังมีเงินหรือว่ามีทรัพย์สินเข้ามาหมุนได้ใช้จ่ายกันค่ะ ส่วนที่ว่าจะบริหารจัดการภายหลังยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องมีแผนสำรองเตรียมไว้ด้วย แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำอะไรร่วมกับใครนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีแผนที่จะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับบ้านกับรถที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุง ซ่อมแซม ขยับขยาย ตกแต่ง ต่อเติมหรือว่าซ่อมบำรุงต่อประกัน เอามาทำซะในช่วงเวลานี้ได้เลยนะคะ ทำให้มันเข้าเกณฑ์ไปเลยค่ะในทางลบ หาเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำอยู่แล้วนะคะ กับบ้านกับรถ ตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ทางค่ะ เพราะว่าจะได้ช่วยลดอิทธิพลในทางลบด้านอื่นไปนะคะ เพราะว่าในอีกเกณฑ์หนึ่งที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายของคนในครอบครัว คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลแทน และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองก็จะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้หรือว่าฝึกฝนอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นสิ่งใหม่ๆ หรือว่าเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่าเวลาที่ดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนของหลักทรัพย์นะคะ คุณจะมีความคิดที่อยากจะสร้างหลักฐานความมั่นคงค่ะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ จะมีการวางแผนเรื่องของการเงินที่ดี เรียนรู้ที่จะลงทุนหรือว่าบริหารจัดการเงินให้มันเพิ่มพูนขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมนะคะ ว่าถ้าคุณจะต่อสู้อะไรเพื่อสิทธิของตัวเอง ทำซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณมีความแข็งแกร่ง ดาวศุกร์จะมีผลไปถึงวันที่ 8 มีนาคม สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เข้าไปอยู่ในภพปุตตะ ตรงนี้ได้มาตรฐานเป็นประแล้วก็พินทุบาทค่ะ นั่นหมายถึงความอ่อนกำลังนะคะ แล้วก็มีจุดเสียบางอย่าง เรื่องของพลังงานในการขับเคลื่อน ดาวธาตุไฟเข้าไปอยู่ในภพธาตุลม มีการขับเคลื่อนที่ดีค่ะ ตรงนี้บ่งบอกนะคะว่าจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆในอาชีพการงาน ทำให้มีช่องทางที่คุณจะมีทรัพย์มีรายได้เพิ่มขึ้นมา เราจะตีความควบคู่ไปกับดาวพุธนะคะ เพราะว่าจะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกันวันที่ 14 กุมภาพันธ์ห่างกันแค่วันเดียว สำหรับการกุมร่วมกันของดาว3ดวงนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เขาอยู่ด้วยกัน มีส่วนที่ส่งเสริมกันในเรื่องของธาตุ แต่ก่อนที่จะไปตีความนะคะ เรามารู้จักภพเรือนนี้กันก่อน ภพปุตตะนะคะ เป็นภพเรือนที่เด่นในเรื่องของการใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล ตรงส่วนนี้นะคะจึงต้องระวังด้วย การตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป เพราะว่าดาวเสาร์แล้วก็ดาวพุธนะคะ เดินผิดปกติ เดินเร็วทั้งคู่ค่ะ ฉะนั้นหลายๆอย่างนะคะ มันจะเกิดขึ้นไวมาก และโดยเฉพาะนะคะ ดาวพุธจะไม่ค่อยถูกชะตาหรือว่ากินเส้นกับเจ้าของภพเรือนสักเท่าไหร่ นั่นก็คือพระราหู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่จะมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับอีกเช่นกัน และสำหรับดาวอาทิตย์นะคะก็เข้ามาเป็นตัวยืนยันได้เลยค่ะว่าเป็นการกระตุ้นคุณในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆไอเดียมีความสร้างสรรค์ในการทำงานหรือว่าช่องทางที่ทำให้คุณจะมีรายได้เพิ่มหรือต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำอยู่ บางคนนะคะคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายมีบางสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ปรับตัวการมีโชคลาภจากความเสน่หานะคะตรงนี้เป็นไปได้ทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสด หรือว่าเป็นสังคมในการทำงานก็ได้ เจอคนที่เคมีเข้ากันนะคะก็ช่วยเหลือสนับสนุนกันไปในเรื่องของการทำงาน อย่างที่บอกนะคะว่าภพเรือนนี้เขาจะใช้ความรู้สึกอารมณ์มากกว่าเหตุผล แต่ว่าด้วยความที่เป็นประแล้วก็เป็นพินทุบาทของดาวอาทิตย์นะคะความหมายตรงนี้มันไม่สามารถที่จะแปลไปในด้านที่ดีได้อย่างเดียวค่ะ คุณต้องมองให้ออกด้วยนะคะว่าความช่วยเหลือที่คุณได้รับนั้นมีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงหรือเปล่า เพราะสำหรับเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เช่นกันค่ะ ดาวเจ้าเรือนลาภผลความสุขความสมหวังเข้าไปอยู่ในภพปุตตะซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค เพราะถ้ามองผิวเผินนะคะคุณก็น่าที่จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคกัน แต่ว่าถ้าจะให้พิจารณาองค์ประกอบอื่นๆร่วมด้วยนะคะทั้งคุณภาพของดาวอาทิตย์เองทั้งของเจ้าเรือนปุตตะเองพระราหูนะคะซึ่งตอนนี้เข้าไปอยู่ในภพอริ เป็นไปได้ยากค่ะที่คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ สิ่งที่เราตีความนี้นะคะในช่วงนี้มันอาจจะไม่ถูกใจพวกคุณนัก แต่ว่าเราก็จะรู้สึกผิดกับครูบาอาจารย์มากเลยนะคะถ้าเราบอกคุณว่าคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคกัน เพราะว่าไม่ใช่แค่ดาวอาทิตย์อย่างเดียวนะคะที่เป็นพินทุบาท ดาวเสาร์เองก็เป็นพินทุบาทเช่นกัน คุณลองคิดดูนะคะว่าดาวที่มีจุดเสียสองดวงเข้ามากุมร่วมกัน จะให้เราบอกว่าคุณมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเราทำไม่ได้จริงๆค่ะ จริงอยู่นะคะว่าเขาส่งเสริมคุณในเรื่องของธาตุแต่ไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยง เราขอเลือกพูดในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจแล้วกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณมองย้อนกลับไป ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภของคุณเข้าไปอยู่ในภพปุตตะทุกปีนะคะ ในอดีตแปลว่าคุณจะต้องมีโชคจากการเสี่ยงกันทุกปีที่ดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะ เราจะต้องพิจารณาองค์ประกอบทุกอย่างในจักรราศีร่วมด้วยนะคะในการพิจารณา เจตนาของเราที่พูดตรงส่วนนี้มากหน่อยนะคะเพราะว่าเราอยากให้คุณมองทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ลาภผลของพวกคุณนะคะจะเป็นเรื่องของไอเดียการพลิกแพลงการหาทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม จะต้องได้มาจากการใช้สมองและก็ความคิดนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมนะคะการเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีความคล่องตัวค่ะ ทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลยนะคะเราแอบบอกล่วงหน้าว่าในอนาคตอันใกล้นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างที่รอคุณอยู่ ช่วงที่ดาวทยอยย้ายกันเข้าภพอรินะคะช่วงเดือนมีนาคม ฉะนั้นช่วงนี้นะคะทำอะไรได้รีบทำตุนไว้ก่อนเลยค่ะ จะติดตามทวงหนี้สินนะคะก็พูดคุยกันซะตั้งแต่ตอนนี้ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะบางคนพบช่องทางที่จะมีรายได้เพิ่มจากแดนไกล คนที่คุณรองานที่จะไปทำงานในต่างประเทศนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี มันจะต้องเป็นลาภผลบางอย่างจากแดนไกลค่ะจะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นสายงานออนไลน์นะคะคุณศึกษาเรียนรู้ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีไว้หน่อยค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคนรักของคุณนะคะก็คือดาวอังคาร อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นมหาอุดก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว ตัวคุณเองนะคะก็เป็นอุดมเกณฑ์ก็มีความเป็นผู้นำเช่นกัน ถ้ามีความคิดเห็นอะไรที่ไม่ตรงกันนะคะตรงนี้ก็ต้องใช้เหตุและผลค่ะช่วยเหลือสนับสนุนกันไปนะคะอย่างงัดข้อกัน และในขณะเดียวกันนะคะทั้งคุณแล้วก็คู่ครองก็อยู่ในสภาวะที่มีความกดดันด้วยกันทั้งคู่เพราะถ้าคุณจำได้นะคะอยู่ในบ้านของดาวเสาร์มีความกดดันในแต่ละคนอยู่แล้วค่ะก็ค่อยๆเข้าอกเข้าใจกันไปนะคะ กับคู่ครองนะคะคุณต้องใช้ความเข้าใจกันให้มากๆค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเรื่องหนักๆของตัวเองกันอยู่แล้วด้วยบางส่วน และสำหรับคนโสดนะคะหรือว่าสถานะที่ยังไม่ชัดเจน เราจะมองที่พระราหูค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ในภพอรินะคะ มันก็ต้องมีเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่แล้วค่ะแต่ละช่วงก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นพระราหูจะถูกกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องไหน สำหรับตอนนี้นะคะเรามองว่าเจตนาในเรื่องของการคบหากันเนี่ยแหละค่ะ ระวังที่จะมีวัตถุประสงค์อื่นๆแอบแฝงด้วย เพราะว่าถ้าการคบหาของคุณมีเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อใดนะคะคุณอาจจะต้องพิจารณาให้ดีค่ะเราเตือนได้แค่นี้ และจากที่คุณฟังมาทั้งหมดนะคะคุณจะทราบว่าจุดแข็งของคุณอยู่ตรงไหนและจุดอ่อนของคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าคุณจัดลำดับแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ถูกต้องนะคะมันจะสามารถช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ ปัญหาในชีวิตของคนเรานะคะมันสามารถเข้ามาได้ในทุกรูปแบบทุกช่วงเวลาอยู่แล้วค่ะเราแค่ต้องเลือกวิธีการรับมือที่ถูกต้อง และสุดท้ายนี้นะคะไม่ว่าความรักของพวกคุณจะเป็นรูปแบบไหนกัน รักตัวเองกันให้มากๆเป็นสิ่งแรกนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากพอเดี๋ยวมันจะดึงดูดความรักที่คู่ควรเข้ามาหาคุณเองค่ะ และในปีที่แล้วนะคะใครที่จะต้องจบความสัมพันธ์ไปก็ถือซะว่าคุณมีโอกาสได้กลับมารักตัวเองกันอีกครั้ง ความรักเป็นสิ่งที่ไม่ควรเร่งรีบค่ะควรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะคะเรามักที่จะอยู่ได้ด้วยนานๆเสมอ สิ่งที่พวกเราควรจะเร่งรีบก็คือการพัฒนาตัวเองค่ะ ในสังคมของการแข่งขัน เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะคะ เราแข่งกับตัวเราเองนี่แหละค่ะ วันนี้เรามีอะไรดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกๆบททดสอบที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในตอนนี้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ